เมธีเดินไปตามทางเดินโรงเรียนในตอนกลางคืนท่ามกลางความมืดโดยท่าทีที่หวาดกลัว และเหตุผลที่เขาต้องทำเช่นนี้เพราะนี่คือการทดสอบความกล้าในค่ายวิชาการที่โรงเรียนจัดขึ้น เขาต้องเดินทางไปตามจุดต่างๆในโรงเรียนโดยมีคุณครูคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆเขาได้ขึ้นบันไดไปยังชั้นสี่ซึ่งเป็นจุดนัดพบ แต่ในระหว่างที่เขาเดินอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับสิ่งผิดปกติบางอย่างที่ห้องกิจกรรม ประตูของห้องมันได้ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ โดยที่ข้างในเต็มไปด้วยตู้และชั้นวางของกระจัดกระจายเกลื่อนอยู่รอบห้อง ซึ่งในขณะนั้นเมธีก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ลักษณะเป็นเงาตะคุ่มของนักเรียนคนหนึ่ง กำลังรื้อค้นตู้ในห้องเหมือนกับพยายามจะหาอะไรบางอย่าง เมธีเมื่อได้เห็นดังนั้นก็ใจคอไม่ดีเขาทำเป็นมองไม่เห็นและรีบเดินจากไป โดยที่เขาเองไม่รู้เลยว่าค่ำคืนอันน่าสยดสยอง กำลังรอเขาอยู่ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จเมธีและนักเรียนคนอื่นๆต่างเตรียมตัวเพื่อพากันเข้านอน โดยมีครูสมนึก เข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนอน
เอาล่ะนักเรียน ขอให้ทุกคนอยู่ภายในห้องนี้เท่านั้นนะ เราจะปิดบันไดไว้ ห้ามใครขึ้นไปข้างบนโดยเด็ดขาด ส่วนครูเนี่ยจะนอนอยู่ห้องข้างๆ ถ้ามีอะไรไปเรียกได้ตลอดนะ
แต่ตกดึกคืนนั้นนักเรียนทุกคนต่างก็นอนอยู่ที่ชั้นสองแต่เมธีเกิดปวดฉี่ขึ้นมากลางดึกทำให้เขาต้องเดินไปใช้ห้องน้ำซึ่งอยู่ชั้นเดียวกัน แต่ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง ตามติดตัวเขามาที่นี่ด้วย ภายในห้องน้ำมีประตูที่ปิดอย่างมิดชิดมีเพียงแสงไฟสลัวสลัวจากหลอดไฟทางด้านบนของเพดาน การใช้ห้องน้ำของเมธีที่ดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นแต่แล้วจู่ๆไฟในห้องน้ำก็เกิดมีอาการติดๆดับๆอีกทั้งยังมีเสียงสวิตช์ไฟปิดเปิดดังเป็นจังหวะมาจากทางด้านหน้าของห้องน้ำราวกับมีคนคอยปิดเปิดสวิตช์ไฟเพื่อเป็นการกลั่นแกล้ง เมธีที่ยังทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จ จึงทำได้เพียงแค่ชะโงกหน้ามองลอดผ่านช่องเล็กๆตรงขอบประตู จนเขาได้เห็นร่างตะคุ่มของเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ตรงสวิตช์ไฟที่หน้าทางเข้าห้องน้ำ ทำให้เมธีตะโกนออกมาด้วยความโมโห เฮ้ยหน่อยแกน่ะจะบ้าเหรอมาล้อเล่นอะไรกันดึกดื่นป่านนี้เฮ้ยไม่ตลกแล้วเว้ย ทว่าไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใด จึงทำให้เมธีต้องชะโงกหน้าดูอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับไม่เห็นใครยืนอยู่ตรงนั้น แต่ในครั้งนี้มันกลับเป็นใบหน้าที่น่ากลัวจ้องเขม็งกลับมาที่เขา พร้อมกับมีเสียงเคาะที่ดังอยู่รอบๆผนังห้องน้ำซึ่งตอนนี้ดูเหมือนมันจะกลายเป็นกรงสำหรับจองจำตัวของเขา แสงไฟที่ส่องลอดผ่านช่องด้านล่างของประตูได้เผยให้เห็นถึงเงาอันเลือนลางของอมนุษย์ที่อยู่ข้างนอกนั่นกำลังเดินวนไปวนมาที่หน้าห้องน้ำของเมธี แต่เมธีถึงแม้จะตัวสั่นจนแทบขยับไม่ได้แต่เขาก็ได้พยายามตั้งสติเพื่อรอโอกาส เขาได้กระแทกประตูอย่างแรงและวิ่งออกมาจากห้องน้ำอย่างสุดชีวิต มุ่งหน้าตรงไปยังห้องนอนเพื่อไปอยู่กับหมู่เพื่อนของเขา ทว่าเมธีกลับต้องพบกับสิ่งที่ทำให้เขาตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่าเมื่อเขารู้ตัวอีกที ตัวของเขาก็ได้มาอยู่อย่างโดดเดี่ยวในห้องที่เต็มไปด้วยตู้และชั้นวางของที่วางอยู่อย่างเกลื่อนกลาดซึ่งห้องนี้มันก็คือห้องกิจกรรมที่เมธีเดินผ่านมาตอนหัวค่ำนั่นเอง ห้องกิจกรรมนี้อยู่บนชั้นสี่ของอาคารเรียน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เมธีและเพื่อนๆอยู่รวมกันที่ชั้นสอง แม้กระทั่งตอนที่เขาออกมาเข้าห้องน้ำเขาก็ไม่ได้เดินขึ้นบันไดแต่อย่างใดอีกทั้งบันไดทุกตัวก็ยังถูกปิดด้วยประตูเหล็กอีกด้วย แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอันใดก็หมดเวลาครุ่นคิดอีกต่อไปเมื่อเสียงประหลาดที่ก้องอยู่ตามทางเดิน เป็นสัญญาณเตือนว่ามีอะไรบางอย่าง กำลังตรงมาหาเขา แต่เคราะห์ยังดีที่เมธีได้เข้าไปแอบในตู้เก็บของได้ทันการพอดี แต่เนื่องจากเป็นตู้ที่ปิดอย่างมิดชิดทำให้เขาก็ไม่อาจรับรู้สถานการณ์ต่างๆที่อยู่ภายในห้องด้วยเช่นกันเขาจึงทำได้เพียงแค่เฝ้ารออย่างเงียบๆจนกระทั่ง เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ได้ค่อยๆแง้มฝาตู้ออกเพื่อสอดส่องรอบๆห้องและเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติดีเขาก็ค่อยๆคลานออกมาจากตู้ แต่ทว่าทันใดนั้นเองก็มีหยดเลือดจากพัดลมเพดาน หยดลงมาที่บนตัวของเขา แต่แทนที่เขาจะรีบวิ่งหนีไป ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจทำให้เขาเหลือบมองขึ้นไปด้านบน หลังจากที่เวลาล่วงเลยผ่านไป จนเวลาตีสามทางด้านของคุณครูเมื่อพบว่าตัวของเมธีหายไป ก็ได้พากันแยกย้ายตามหาตามชั้นต่างๆของอาคารเรียน จนกระทั่งเมื่อครูสมนึกได้มาถึงห้องกิจกรรมซึ่งอยู่บนชั้นสี่ เขาก็ได้พบกับร่างของเมธี กำลังรื้อของในห้องมีท่าทางราวกับพยายามจะหาของบางอย่าง และเมื่อครูสมนึกเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ได้พบกับเมธีซึ่งอยู่ในสภาพช็อกตัวแข็งและไม่ได้สติ และต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในคืนเดียวกันนั่นเอง และเมื่อถูกถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ก็ได้ความว่าเมื่อเมธีเจอกับผีที่ตรงพัดลม เขาก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย มารู้ตัวอีกทีเขาก็ได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ทว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าผีเด็กนักเรียนตนนั้น เป็นใครมาจากไหน แต่ที่แน่ๆคือไม่มีนักเรียนคนใด กล้าเข้าไปใช้ห้องกิจกรรมหลังช่วงเวลาเลิกเรียนเลยนับตั้งแต่ตอนนั้น